ไม่เอาบานใหญ่เลยนะ เปิดบานใหญ่เลย
เปิดบ้านใหญ่เลยจ้ะ
ไปจัดที่ทางให้เจ้ามานั่ง
โอ้มาแล้วเจ้ามาเฉยๆอย่าลุกลี้ลุกลนนะลูกเดี๋ยวเจ้าเขาจะรู้รู้ไหมเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราทำผิดเดี๋ยวเท่านั้นอีหนูอย่าดุกดิกอย่าลุกลี้ลุกลนทำตัวปกติเหมือนแม่เห็นไหม
เหรอ เดินเจ็บตาปลาหมดแล้วเนี่ย ตาปลาจะหมด
นั่งก่อนพระเจ้าค่ะ
ว่าไง
ถวายบังคมไปเข้ามาพระบาทคือว่าหม่อมฉันเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยทุกวันนี้นะอยู่ทำตัวธรรมะธรรมโม
เจริญสุข ใจเย็นนะคุณหญิง
ทุกวันพระเข้าวัดตลอดเลยสวดมนต์ภาวนาถือศีลกินเจไม่เคยกินเนื้อสัตว์เลยเป็นคนดีมาโดยตลอดทำตัวดีเป็นพลเมืองดีด้วยไม่เคยเก็บเงินกู้ไม่เคยกินดอกใครแพง
ฟังก่อน คือ
ก็พูดไม่หยุด ตีไม่ทั้งคืนกู
ตีซะไม่ดูให้ดีขนุน
พูดช้าๆชัดๆ
ไม่ดูให้ดีก่อนว่าโดนหรือยังโดนแล้วค่อยตี
อ๋อ
ฝ่ายบังคมเป็นข้าพระบาท
อ๋อ
มาถึงบ้านเลย
ใจเย็นๆสิคุณหญิง
ค่ะ
เรายังไม่ได้ถามอะไรเลยทำไมรีบร้อนฮะรีบร้อนพูดแบบนี้
อยากให้รู้ว่าเป็นคนดี
รู้เลยว่านางวนาเป็นคนใจเย็นพูดอะไรก็ค่อยพูดค่อยๆจากัน
เพคะ
ไม่ใช่มาส่งเสียงดังอย่างนี้ทองอยู่นี่หรือเปล่า
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะทองอะนะนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
พูดเสียงดังอย่างนี้มันไม่ดี
ไม่ได้ไม่ได้
ใครได้ยินก็ตกใจเอาทองมาให้ดูเลย
อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนล่ะทองอะนั่นน่ะสิมันก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหม
ผมฉันไม่รู้
อยู่ที่นี่หรือเปล่า1 2 3
คุณแม่คะ
อะไรอ่ะ
มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยงงจัง
ผมแผนที่ขึ้นเลย
ทำให้สมบทบาทเป็นนางแม่
อ๋อ ทำอะ
ทำ
ธรรมชาติ เนี่ย นี่ทองใช่ไหม
ทองไหมคะ
พอแล้ว ไปขนุนจับผู้หญิงไปตัดหัวเลย
เดี๋ยวก่อนพ่อ
ทองในท้องพระคลังหลวงหายไปมาอยู่ที่บ้านคิงหนอดหมายความว่าอย่างไรกันฮะ
คือว่าหม่อมฉันอยากจะอธิบาย
ต้องไปรับโทษในเมืองเดี๋ยวนี้เลย
บอกอย่าเพิ่งตัดหัวหม่อมฉันเลยไหมคะ
ทำไม
คือว่าหม่อมฉันเพิ่งซื้อยาสระผมขวดใหญ่มาเกรงว่าจะใช้ไม่หมด
ผมทรงนี้เนี่ยใช้ยาสระผมเหรอเนี่ย
เพคะ
แพ้หรือเปล่าไม่ต้องเลยตายสถานเดียวจับไปขนุนจับไป
เดี๋ยวบอกว่า
เอาทองไปด้วย
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พระองค์ใจเย็นกับหม่อมฉันก่อนเพคะ
เดี๋ยวช้าอีกรอบนึง
เดี๋ยวเพิ่งจ้า คือว่าพระองค์จะฆ่าหม่อมฉันหม่อมฉันก็ไม่ว่า ตอนนี้ที่หม่อมฉันยังไม่อยากจะตายเนี่ยเพราะหม่อมฉันเป็นห่วงลูกสาว หม่อมฉันจึงอยากให้พระองค์รู้จักกับลูกสาวหม่อมฉันก่อนเพคะ
อ๋อมีลูกด้วย
เพคะ
อ่ะ จะพาใครไม่รู้จักก็รีบๆหน่อย
อยู่ทางด้าน
จะได้รีบๆเข้าไปรับโทษในเมือง
อยู่ทางด้านพระหัตถ์ขวาเพคะ
ดมทำไม
ถ้าพระหัตถ์ซ้ายจะเหม็นพระหัตถ์ขวา
หม่อมฉันวาสนาถวายบังคมด้วยเพคะพระองค์
อ๋อ
เล่นหูเล่นตาเลย
นี่แหละลูกสาว
เล่นหูเล่นตาเพคะ
หญิงจริงอ่ะห่างกันกี่ปีเนี่ย ฮะ
ไม่
คุณหญิงเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้หม่อมฉันเพิ่งอายุ5
ฮะ
5
โอ้ <laughs> ดูสิคุณหญิงเพิ่ง25เอง
35
35เหรอ
เพคะ
เป็นลูกสาวอายุก็ไล่ๆมาแล้วนี่ แสดงว่า มีผัวแต่เด็ก
มาเอางะ
<laughs> ลูกสาวสวยดีเหมือนกัน
เพคะ
นะผิดกับแม่เยอะเลยสงสัยจะติดพ่อ ให้ทองเลย
ฮะ
เปลี่ยนใจแล้วเห็นอะไรที่สวยๆงามๆแล้ว ใจมันรู้สึกอยากจะให้ทองคุณหญิงอ่ะดีไม่ชอบหรือไงจริงสิ
จริง เหรอ แน่นะ
แน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไปเล่นบ้านไป
นึกว่าจะได้เกี่ยวกับสอนราม พระองค์ใจดีจังเลย
<laughs> มีอะไรแลกกับทองหน่อยไหมล่ะ
พระองค์
แลกกับทอง
หม่อมฉันก็อายุป่านี้แล้วนะ มันจะดีเหรอพระองค์ไว้มันต่างกันเกินไปนะ เดี๋ยวแฟน
ถามจริงคิดได้แค่นี้ <laughs>
ก็พระองค์บอกเอาอะไรแลกแล้วบอกฉันจะมีอะไรแลกอ่ะ
ก็แลกกับทองไงคุณหญิงลองคิดดูสิ
อะไรล่ะคิดไม่ออกเลย แล้วสามีก็ตายแล้วด้วย
<laughs> ดีแล้วล่ะขอลูกสาวมาเป็นพระมเหสีได้หรือเปล่า แต่ได้วาสนาไปอยู่ในเมือง
ไม่นะคะคุณแม่
อะไรนะ
ต้องอย่างนั้น
นานๆทีจะได้เจอเขา
พระองค์ พูดอย่างนี้ยืนขึ้นเลย
ๆทำไม
ยังไงเนี่ย
อย่าไปยอมนะคะ
ฮะ
ก็
คุณแม่
แลกกับทองไงไม่ดีหรือไง
นี่ลูกสาวนะ
ก็ลูกสาว
กว่าจะเกิดมาเป็นขนาดนี้เสียตังค์ไปมากกว่าท้องกล่องนี้อีกนะ ตั้งท้องอีกกินอะไรไปตั้งเยอะแยะนะ
ใช่ค่ะคุณแม่
นี่เป็นเจ้า ใช้อำนาจความเป็นเจ้าฮะ
อย่าไปยอม
หนูนะ
ข่มขู่ราษฎรเหรอ
ทำยังมาเก็บดอก
โธ่ พูดอย่างนี้เนี่ยระหว่างท้องกับลูกสาวอ่ะหม่อมฉันเลือกทองเพคะเอาลูกสาวไปเลยยกให้
คุณแม่ จริงนะไม่เสียดายใช่ไหม
ไม่เสียดายเอาไปเลยให้ขี้เกียจเลี้ยง
เอาไปปอยเปรต
คุณแม่